เสด็จพี่เมื่อกี้เราพะยะค่ะ
อันนั้นสแกนหรือเปล่า
โอ้ยมาส่งข่าวแต่บัดนี้
อันนั้นสคาหรือเปล่า ไปไปบังแก
เออ มา
ไม่ใช่
บอถือ
จะเป็นลบไปนกกุศล
หามึงเอ้ย
เอาล่ะ
เพคะ
พี่นี่ไม่นับอยู่แล้วว่าองค์ชายจักรพรรดิแล้วน้องคนสวยนั่นซื้อจากใดกันล่ะฮะ
หม่อมฉันนะซื้อบัวพันหน่อยโสด อ่อยต่อยผู้บ่าวสับน้อยจับบ่มีนะคะเด็ดพี่เขาโสดซิงและสิ่งใส่ในสขอเขาไม่มีแฟนเลยสักคนหนึ่งสักกระติดหนึ่งเลยนะ
ผู้สาวโสดที่นี่
แม่
เฮ้ย
หาแดกด่ามึงเอ้ยเนาะ
แม่แม่มึงนะเอ้ย
แม่จ๋าแม่คือบอกกับเราว่าโสด
อย่าปากเอ้ยจะบอกแม่แม่จะเป็นอะ
เป็นผู้ใดกันเนี่ยพะยะค่ะ
อย่าจัดการมัน
อันนั้นเย่ตัวพี่แม่ตัวยุพี่
ว้ายแม่หนูก็ขี่หายปานี่ นากะแล
เอิ้นแม่ไปก่อนเอิ้นเอิ้นนี่
บอบอบอ
มันสาวโสดแก่บ่
บอก
ออกจากสีแม่ตาเดี๋ยวแม่สิพาเจ้าไปตามหาพ่อเจ้าอยู่ในเวียงนะบ้างแต่ว่าตอนนี้แม่ขอเฮ็ดตามแผนแม่ซะก่อนเพราะสันแม่สิไม่ได้เข้าไปในเวียงนะบ้างเด้อแม่ตา
ล่ะพะยะค่ะ
โอเคจ้ะเอ้ย
มาตามแม่มา
แววตาอยากไปหาพ่อ
ถามกันรู้แล้วรู้รอดพะยะค่ะเสด็จพี่
ดีแล้วลูกหล่ะไปนั่งก่อนเลยเร็ว
แม่พาแววตาไปหาพ่อเด้อ
มาตามแม่มาเด้อ
อีหลาต้องไปนั่งก่อนเลยเร็ว เร็ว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  เด็กหน่อยมาเรียนเรียนไปซื้อไปกัน
น้องหลับบัวพันธุ์มาขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดนี่กับผู้ใดเนี่ยล่ะ
ไปขายผักจะไป
ละเด็กน้อยคนนั้นน่ะแม่นไผกันล่ะ
เด็กหน่อย
อ้าวผู้เฒ่าบัวสี
อ้าว
ชาย
ผู้เฒ่าบัวศรีก็อยู่หมองนี้เนี่ย
ถวายบังคมเพคะองค์ชาย
ความสุขจงไม่กระเจ้าถึงคุณเฒ่า
เอ๊ะองค์ชายเพคะเหตุไฉนถึงได้พักกันเสด็จออกจากวังแล้วเดินทางสู่ตลาดนัดชนีเล่าเพคะ
อารมณ์ดีคือเก่าได้ผู้เฒ่า
องค์ชายเพคะ ตั้งแต่หม่อมฉันได้ลาออกจากราชการในวังมาหม่อมฉันก็ไม่เป็นเมคา